สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของ SET นะครับ เมื่อเช้าก็ปิดลบไป หนึ่งจุดสี่เจ็ด จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด จุดนะครับ SET ก็พยายามที่จะยืนต้านเป็นเขียวให้ได้ แต่ราคาก็กลับมาแดงที่สุดในการปิดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ส่วน เอ็ม เอ ไอ ก็ลบอยู่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อย สามร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด จุดนะครับ ก็ยังคงไซด์เวย์ในแนวแคบนะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรนะครับ เก็งแล้วก็ลงทุนตาม นักลงทุน Top Money In นะครับ ก็ทำไมถึงต้อง Top Money In เพราะว่า นักลงทุนนะครับ ถ้านิยมหุ้นตัวใดในวันนั้นนะครับ จะนำเม็ดเงินเข้าไปมากที่สุด แล้วก็จะเป็นตัว ทำให้เห็นว่าราคานั้นบวกขึ้นขึ้นมา มากที่สุดในกลุ่มนะครับ ก็ วันนี้ก็จะเป็นของ True นะครับ โดย True นั้นบวกขึ้นไป ศูนย์จุดสี่ห้า บาท หรือ ศูนย์จุดสี่ห้า สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับ ซึ่งเป็นแนวโน้มบวกขึ้นมานะครับ ไปดูนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ True ยังคงบวกไป สิบเอ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกมาต่อเนื่องเมื่อเดือนเดือนเดือนที่ผ่านมาบวกไป ห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในปีนี้นั้นเข้าใจว่า True กำลังกลับฟื้นคืนขึ้นมาได้อย่างชัดเจนนะครับ หลังจากที่ เพิ่งควบรวมไปกับ ดี แท็ก นะครับ ก็มีไม่มี พี อี นะครับ ตัวนี้ก็ต้องรอประกาศ เอ็กซ์ ดี นะครับ เราจะได้เห็น พี อี แล้วก็เห็น yield แล้วก็เห็น ดี พี เอส แล้วก็ earning per share ตัวใหม่นะครับ ที่อัปเดต ตอนนี้ก็คือเขายังไม่คงคงไม่ได้อัปเดตนะครับ แต่เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ไปดูครับว่ากราฟของเขานั้น เป็นอย่างไรนะครับ กราฟของเขาก็เป็นทรงดีนะครับ หลังจากที่ราคา บวกขึ้นมานะครับ ใน สาม เดือนที่ผ่านมาก็ฉุด กรอบ linear regression ให้ sideway ขึ้นไป ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันราคาเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่ราคา sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาแบบนี้หมายความว่า Bollinger Band บีบเข้ามากันเรียบร้อยนะครับ บ่งบอกให้เค้นให้ราคาเลือกข้าง ตอนนี้ราคาเลือกยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ นั่นหมายความว่าราคาจะ sideway ขึ้นไปต่อนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไป ที่นะครับ โอกาสสูงสุดที่เขาโอกาสจะมีขึ้นไปก็คือประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง บาทนะครับ สำหรับราคานะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคา linear regression ด้านเริ่มเริ่มแรกจะไปสูงที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ เพราะนั้น แน่นอนว่าตอนนี้ True นั้นก็ถือว่าดีดกลับมา แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าราคานั้นขึ้นไป เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี volume นะครับ มี volume เข้า วันนี้มี volume เข้าที่ เก้าสิบสามจุดห้าหก million นะครับ มี อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ ยืนอยู่ ยืนอยู่เหนือ หกสิบ นะครับกำลังจะขึ้นไปชน overbought นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี sideway ยืนเหนือเส้น zero นะครับแล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ สัญญาณทุกสัญญาณเป็นสัญญาณบวก แล้วก็มี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ จุดไข่ปลานั่นเองนะครับ เห็นว่าราคานะครับ แล้วก็แท่งเทียนล่าสุดเป็นแท่งเทียน สีเขียวยาวด้วยนะครับ แสดงว่าในวันถัดไปราคาจะเปิดเท่าของวันนี้แล้วก็ราคาพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปชน กรอบสูงสุดของ Linear Regression นะครับ ที่ราคา เก้าบาทเก้าสิบหก สตางค์นะครับ คือเขาจะค่อยๆขึ้นไปทีละ step นะครับ แล้วเราก็ยืนยันความถูกต้องด้วย time frame week นะครับ ดู time frame week ว่าเขาจะมีโอกาสขึ้นไปต่อหรือเปล่านะครับ เราต้องดูจาก time frame week นะครับว่า จังหวะของราคานั้นมีโอกาสที่จะเป็นอย่างไรนะครับ ว่าโอกาสของมันยังคง sideway ขึ้นไป และจะมีโอกาสขึ้นไปสูงสุดที่ราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ต้องไปดูกันนะครับว่า ของ True นั้นยังคงที่จะต้อง sideway ขึ้นไปที่ราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ใจเย็นนะครับ เนื่องจากว่า เขา reset นะครับ ไปดู time frame week กันนะครับ week จะบ่งบอกนะครับในอนาคตที่อันไกลออกไปนะครับว่ายังคงที่จะสามารถ ยืนหยัดราคา sideway ขึ้นไปได้ต่อหรือเปล่านะครับ ต้องดู time frame week นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ reset ตั้งหลายรอบนะครับ ใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งใจออกนะครับ บางทีก็ ต้องมีความอดทนสูงนะครับ เป็นนักลงทุนอดทนในหลาย ๆ เรื่องอดทนในหลาย ๆ อย่างที่ต้องเจอเข้าไปนะครับ เราก็ต้องใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งซีซีเรียสอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ เป็นนักลงทุนต้องมีความอดทนนะครับ ถ้ามันถ้ามันไปหนึ่งอาทิตย์ไม่ได้ก็ไปดูหนึ่งสี่ชั่วโมงนะครับ พอสี่ชั่วโมงเสร็จก็ต้องขยับขึ้นมาที่ เป็นจังหวะของ time frame week นะครับ ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าเขามีการบล็อกหรือว่าข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอดูจังหวะถัดไปก่อน ก็รอดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอข้าม time frame week ที่ยืนยันว่าจังหวะของ True นั้นเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นขอข้ามไปแล้วกันนะครับ อาถัดมาตัวที่สองนะครับ เรามาดูตัวที่ สอง ที่นักลงทุนนะครับ นิยมนำเม็ดเงินเข้าลืมบอกไปนะครับ True มีเม็ดเงินเข้ามาเช้านี้เพียง สองร้อยยี่สิบเก้าจุดสามหก million นะครับ มาเป็นอันดับหนึ่งของ ของกราฟนี้นะครับของเซตนี้นะครับ ถัดมาตัวที่สองนะครับยังคงเป็น AOT นะครับ AOT หลังจากที่ย่อลงไปนะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ ราคาตอนนี้ก็กำลังพยายามพยุงตัวนะครับ ราคาค่อยๆดีดกลับขึ้นมาหลังจากที่ย่อลงไปแรงเมื่อ สอง วันก่อนก็คืออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เมื่อวานก็บวกกลับขึ้นมาสำหรับวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังขายทำกำไรนะครับ ราคาเท่าเดิมก็คือ ห้าสิบแปด บาท นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ พอสามเดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเก้าสาม เท่า มี yield อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง มี earning per share อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง แล้วก็มีการปันผลมาแล้วที่ สามสิบหก ศูนย์จุดสามหก สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ไปดูจังหวะกราฟของเขานะครับ กราฟของเขาก็บอกว่าเขายังคงนะครับ ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ราคาหลังจากที่โดด โดดขึ้นมานะครับเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าเช้านี้นะครับเป็นสัญญาณหลังจากที่แท่งเป็นแท่งเทียน แท่งเทียนที่บอกว่าราคาจะลงต่อนะครับ ราคาจะลงก็จะมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ คือเขามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนแล้วเป็นแท่งสีแดงนะครับ ในวันถัดมาก็เลยเปิดเท่าราคาเมื่อวานต่ำสุดของเมื่อวาน แล้วก็กำลังเป็นโดจิที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือจะลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้น เอ โอ ที ในช่วงจังหวะนี้ก็ถือว่าลงต่ำที่สุด แต่ว่าสัญญาณของเขาเป็นสัญญาณที่ เบรกหรือว่า คือราคาต่อไปเขาจะพุ่งพุ่งยาวขึ้นไปนะครับท่านนักลงทุนครับ ตัวนี้ให้สังเกตให้ดีนะครับว่า เมื่อเขามีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง นั่นหมายความว่าถ้าราคาเขาตกลงมาที่ตรงนี้อีกทีนะครับเขาจะดีดราคาขึ้นไปสูงขึ้นไปในทันทีนะครับ คือแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเขามีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง นะครับ แล้วในวันถัดไปก็ตามจะขึ้นหรือจะลงในวันถัดไป ถ้าเมื่อไหร่เขาราคาลงมา ตรงเส้น ตรงนี้เมื่อไหร่นะครับเขาจะดีดแรงขึ้นไป จะเป็นราคาพุ่งแรงขึ้นไปนะครับสำหรับ เอ โอ ที นะครับก็คือจบขาลงนะครับ มันจะเป็นจังหวะจบขาลง ราคาจะดีดขึ้นด้านบน sideway up ขึ้นไป เพราะนั้น เราต้องจ้องเก็งกำไรตรงนี้ให้ดีนะครับนักทุนครับ ทางแอดมินก็ไม่ทราบเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ลืมไปแล้วนะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์หรือจากการดูกราฟนะครับ ถ้าลองไปหาวิธีการนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็ดูแล้วกันนะครับ ว่าราคาเขาจะดีดกลับขึ้นไปอย่างรุนแรงในทันทีนะครับ เพราะเขาดูแล้วว่า ดูเราดูแล้วว่าโอกาสที่มันจะดีดกลับขึ้นไปแรง ถ้ามัน ดีดลงมาในบริเวณ ตัวที่เขาเป็นไส้เทียนแถวนี้นะครับ เขาจะดีดกลับขึ้นไปอย่างรุนแรงในทันทีทันใด เพราะฉะนั้น ก็บอกนักลงทุนให้ มาดูคลิปนี้ว่า ถ้าท่านมาดูท่านต้องจ้องแล้วก็ ซื้อในการเก็งกำไรในราคา ที่มัน ที่มันลงไส้เทียนยาวยาวด้านล่างนี่นะครับ ถ้าเข้ามาเข้าลงมาในในในช่องบริเวณไส้เทียนยาวข้างล่างนี่ก็ถือว่าเข้าเก็งกำไรได้เลยทันทีนะครับ ก็ราคาก็อาจจะเด้งขึ้นไป หรือจะ เข้ามารับที่ราคา ห้าสิบเจ็ด บาทจุด กว่าๆนี้นะครับ ราคาก็จะเด้งยาวขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะอันดีนะครับสำหรับตัว เอ โอ ที นะครับ ก็เรียนให้นักทุนได้ลอง ลองลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้เราก็เรียนให้ท่านทราบแล้วท่านก็ลองลองจับตาดูนะครับ ว่าราคามันจะเด้งกลับขึ้นไป แน่นอนนะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าไป หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดหกหกจุดแปดหก million นะครับ สำหรับเม็ดเงินนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ สาม คือ BDMS นะครับตัว BDMS นี่ก็ตลาดให้ความสนใจแล้วก็ นักลงทุนยังคงนิยมนะครับนำเม็ดเงินเข้ามานะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง million นะครับ แต่ว่าราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า บาทนั่นเองนะครับ เพราะว่า สาม เดือนที่ผ่านมาก็ก็ยัง บวก ลบอยู่นะครับ ลบอยู่ หก หกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบต่อนะครับ ลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น บวกขึ้นมา สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามแปด เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ สองจุดหกสอง แล้วก็ earning per share ที่ ศูนย์จุดสองหก เราก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสามห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ คลิปนี้รู้สึกว่าจะดูเหมือนมีประโยชน์นะครับ เพราะว่า จับผิด True ราคาจะต้องดีดกลับขึ้นไป เอ โอ ที ก็รอมันเด้งลงมาที่แนวรับสำคัญ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปอย่างรุนแรง ก็มาเข้าตัว ตัวที่ สาม คือ BDMS นะครับ ราคาดูเหมือนจะค่อยๆพุ่งขึ้นไป และตอนนี้พยายามที่จะเยืยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ก็ราคาก็ดูเหมือนว่าจะ sideway ไปทางข้าง เพราะฉะนั้น น่าจะเข้าเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ BDMS นะครับ โอกาสที่เขาจะขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันก็มีสูงนะครับที่ราคา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสอง บาทนะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ ราคาก็พยายามจะวิ่งเลือกข้างขึ้นเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะนั้นแน่นอนว่าตัวนี้ราคาก็จะเป็นโอกาสเด้งขึ้นไปนะครับ เรายกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะคล้ายๆกันกับตัว เอ โอ ที เมื่อสักครู่นะครับคล้ายกันยังไงครับ มันมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง แล้วเมื่อไส้เทียนยาวอยู่ล่างเสร็จ ราคามันมาต้านมาเจอมันเป็นแนวต้านตรงนี้นะครับ มันสร้างแนวต้านตรงนี้ เสร็จแล้วราคาก็สวิงยาวขึ้นไป นี่คือนี่คือตัวอย่างที่ที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมี มันมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง เราจะเห็นแนวแนววิธีการกลับ กลับแรงกลับด้านจากขาลงนี้ให้มันเป็นขาขึ้นไปนะครับ มันก็จะสะท้อนตัวเองแล้วก็ราคาก็จะไปชนเส้นสองร้อยวัน ถ้าสามารถผ่านไปได้ก็จะทะลุเกิน ยี่สิบเจ็ดบาทจุดห้าสอง สตางค์ขึ้นไป เพราะฉะนั้นทางทุนก็ลองดูนะครับ นี่คือ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ เราพยายามจะสอดแทรกให้ท่านได้เข้าใจนะครับ นั่นคือเทคนิคของเส้นไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแนวแนวรับสำคัญนะครับ ถ้าสามารถพุ่งทะลุแนวรับขึ้นไปได้นะครับ ราคาจะไซด์เวย์ขึ้นไป ในทันทีนะครับ ถามว่าท่านควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนี้เรา เราไม่ได้ทำให้ท่านหรือว่าชักจูงให้ท่านปักใจไปกับเรา แต่ให้ดูว่าที่เราบอกไปเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่า และแนวโน้มที่เราบอกไปนั้นมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ท่านต้องจับตาดูนะครับ เราจะไม่เราจะไม่ แนะนำให้ท่านเชื่อหรือทำตามนะครับ แต่เราจะบอกแนวโน้มและวิธีการของการดีดกลับขึ้นไปของมันให้ดูนะครับ แล้วท่านก็ไปติดตามดูแล้วกันว่าจะจริงหรือไม่จริง และท่านก็จะเข้าใจครับว่ารู้งี้นะครับก็อธิบายให้ท่านฟังประมาณนี้นะครับ มันมาจากประสบการณ์นะครับ ทั้งหมดนี้ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแค่สิบกว่าปีนะครับ ถือว่าเป็นมือใหม่ในการมันลงทุนช่องของเรายังคงเป็นช่องมือใหม่นะครับ แต่เราจับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโอกาส เราเข้าใจในจังหวะและโอกาสเหล่านั้น เราก็มาอธิบายให้ท่านนักลงทุนได้เข้าใจว่า ตรงนี้ต้องระวังอย่างนี้นะ ราคามันจะขึ้นไปอย่างรุนแรง ก็ท่านก็ต้องระวังนะว่าราคาจะทำกำไรให้กับท่านเองนะครับ ก็ก็เรียนให้ท่านทุนได้ทราบไว้นะครับ volume ออกนะครับ volume ขายซะส่วนใหญ่ ขายไปอยู่ ยี่สิบจุดเจ็ดเก้า million นะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะ sideway กลับขึ้นไปที่เส้น zero เช่นเดียวกับ โอ วี ก็ sideway up ขึ้นไป นะครับ ราคาก็ มี parabolic S A R รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ สามจุดสอง จุดนะครับ เพราะนั้นเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างแน่นอนราคาจะ sideway ขึ้นไป อาจจะไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ก็ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ มาที่ตัวที่สี่วันนี้นะครับ ของราคา บี บี แอล นะครับ บี บี แอล เช้านี้ก็ราคาร่วงลงไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ จังหวะถ้าราคา บี บี แอล ร่วงนี้ต้องทำอะไรครับ ต้องช้อนนะครับ ต้องช้อนนะครับ ถ้า บี บี แอล ร่วงนะครับ คือยังไงเซฟ บี บี แอล นี้ก็ อาจจะลงได้หรือลงไม่นานนะครับ ราคาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาลบไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ ลบต่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออภัยที่พูดผิดนะครับ แล้ว พี อี อยู่ที่ หกจุดศูนย์สอง เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ ห้าจุดสองสองแปด ก็มี earning per share ห้าจุดห้าหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ ห้า บาทนะครับ เคยมีการปันผลที่ ห้า บาทนะครับ บี บี แอล นะครับ ธนาคารยังคง คือปันผลเยอะ แต่ว่าบอกว่า เศรษฐกิจย่ำแย่ ทุกคนก็บอกว่าเศรษฐกิจย่ำแย่ออก จี ดี พี ก็ จี ดี พี ย่ำแย่ แต่จริงๆแล้ว มันจะย่ำแย่ยังไงครับ ในเมื่อปันผลมาตั้ง ห้า บาท มี มี มีธุรกิจอะไรบ้างครับ ที่ บอกว่าธุรกิจ กลุ่ม กลุ่มนี้เหมือนดูแย่ แต่ว่าปันผล ห้า บาท หก บาท เคแบงก์ ก็ หก บาท ตัว เอส ซี บี ยานแม่ก็ปันผล เจ็ดบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ย่ำแย่ยังไงครับ ก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเขาบริหารงาน <laughs> คือคือมันก็ต้องดูบริหารงานไปแต่ละไตรมาสดูนั่นเองนะครับ ก็ลองดูไตรมาสถัดๆไปแล้วกันนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขาแล้วกันนะครับ กราฟของเขาก็เป็นจังหวะค่อยๆ turnaround ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ราคากำลังพยายามจะเลือกข้างนะครับ ก็บีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ กำลังจะเค้นให้ราคาเลือกข้าง แล้วตอนนี้ก็คือเป็นสัญญาณขาขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ แท่งเทียน มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง แล้วก็เป็น doji นะครับ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ราคาจะเปิดขึ้นมาเสมอหัวด้านบน แล้วราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็รอดูวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าวันนี้ปิดเป็นแบบนี้นะครับ เป็นอ่าเป็นหัวตะปูนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็คือ มันอยู่ที่ทุกคนจดจ้องหรือจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ฝากแทนทุนเอาไว้นะครับ ก็ บี บี แอล ก็มีเท่านี้จบไปสำหรับ บี บี แอล นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ TOP นะครับ Top หรือ Thai Oil นั่นเองนะครับ ราคาวันนี้ก็บวกต่อนะครับ ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น หกสิบห้าจุดเก้าสอง million นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เก้าจุด หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ พี อี อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสาม เท่า แล้วก็ yield อยู่ที่ หกจุดสามแปด นะครับ อี พี เอส ก็อยู่ที่ สองจุดหกสอง แล้วก็ ดี พี เอส ก็เคยปันผลที่ สองจุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าทำกำไรมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขากันนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันด้วยนะครับ ถือว่าพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้นะครับ ราคาอยู่ เส้นสองร้อยวันอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้าศูนย์ สตางค์หรือบาทนะครับ ส่วนราคารับตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ บาท ก็แสดงว่าราคาพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นมา เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคายืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันก็จะมีแรงผลักดันขึ้นไปที่กรอบ linear regression ด้านบนนะครับ ก็คือจะมาที่ กรอบสูงสุดของ linear regression ถ้ายังคง sideway ต่อไปเขาจะเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี แล้วก็เป็นแนวทางในการบวกนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นไป เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero โอ วี ก็ sideway up ขึ้นไป ยกเว้น volume ไม่เข้านั่นเองนะครับ volume ก็อยู่ที่ สี่จุดศูนย์สาม million นั่นเอง ตัวนี้รอแค่ volume เข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ก็นักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอให้ทุกท่านนักทุนนั้นได้กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่ เห็นเห็นดีเห็นความดีเห็นความชอบนะครับ สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา เริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าสิบห้า บาทนะครับ เดือนละแค่ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเอง ในการที่จะเข้ามาแล้วเราก็จะมี ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์อาจจะมีคลิปที่ดูเฉพาะสมาชิกได้นะครับ ไปดูว่าจะมีวิธีการทำกำไรยังไง เราจะเก็งกำไรยังไง มีวิธีการที่จะเก็งกำไรด้วยเครื่องมืออะไรนะครับถ้าเกิดท่านสมัครสมาชิกเข้ามา ส่วนท่านสมาชิกทั่วไปก็ไม่ไม่สามารถดูได้นะครับ เช่น ท่านสมาชิกทั่วไปก็เช่นกด กดติดตามกด subscribe อันนี้ก็ท่านยังไม่สามารถที่จะดูได้ นอกจากท่านต้อง เสียเงินสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เรียนให้ท่านได้นักทุนได้ทราบเอาไว้นะครับ ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ